คณะกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภาให้การรับรองเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทย คณะกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภานำโดยนายนิรัตน์อยู่ภักดี ประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศเป็นประธานในที่ประชุมให้การรับรอง HE มิสเตอร์ฟาร์มเวียดฮุง เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทย ณ ห้องรับรองพิเศษ 202 ชั้น 2 อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา โดยคณะกรรมาธิการการต่างประเทศได้ให้การรับรอง HE มิสเตอร์ฟาร์มเวียดฮุง เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยในโอกาสขอเข้าเยี่ยมคารวะประธานคณะกรรมาธิการและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคณะกรรมาธิการมีสาระสำคัญโดยสรุปดังนี้ 1. ด้านเศรษฐกิจและการค้า นักลงทุนไทยจำนวนมากได้เข้ามาลงทุนในเวียดนาม ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตขึ้น โดยรัฐบาลเวียดนามพร้อมให้การสนับสนุนและอำนวยความสะดวก 2. ด้านการท่องเที่ยว ชาวเวียดนามเดินทางมาเที่ยวไทยมากกว่า 1 ล้านคนต่อปี ซึ่งมากกว่านักท่องเที่ยวไทยที่ไปเวียดนามถึง 2 เท่า เวียดนามเห็นควรส่งเสริมการเชื่อมโยงทางอากาศ ทางบก และทางน้ำ รวมถึงสนับสนุนการเปิดเส้นทางบินใหม่สู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย นักท่องเที่ยวเวียดนามนิยมมาเที่ยวในหลายรูปแบบ ทั้งครอบครัว ส่วนตัว และเชิงวัฒนธรรม 3. เวียดนามอยู่ระหว่างการปฏิรูประบบราชการครั้งสำคัญ นับตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1986 เพื่อลดขนาดและจำนวนข้าราชการ ปรับปรุงโครงสร้างให้กระชับและมีประสิทธิภาพ ตั้งเป้าให้เศรษฐกิจเติบโต 8% และก้าวสู่ประเทศพัฒนาแล้ว ภายในปีคริสตศักราช 2045 การปฏิรูปนี้รวมถึงการลดจำนวนกระทรวงและจังหวัดจาก 63 เหลือ 34 จังหวัด รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณสนับสนุนผู้สมัครใจลาออกหรือเกษียณก่อนกำหนด และมีการเจรจากับพนักงานอย่างต่อเนื่อง 4. ด้านความสัมพันธ์กับมหาอำนาจ เวียดนามต้องเจรจาภาษีกับสหรัฐอเมริกา ภายใต้ความกดดันที่มากกว่าไทย และพยายามรักษาสมดุลผลประโยชน์ในการค้ากับทั้งสหรัฐอเมริกา และสาธารณรัฐประชาชนจีน ปัจจัยที่ทำให้เวียดนามพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ได้แก่ ความมั่นคงทางการเมือง การพัฒนาประเทศอย่างต่อเนื่อง ประชากรที่ขยันและมีฝีมือ ภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมต่อการค้า นโยบายดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ และการบริหารจัดการภาครัฐที่เน้นการพัฒนา 5. ปัจจุบันเวียดนามมีรูปแบบการนำแบบส่วนรวม โดยนโยบายต้องผ่านความเห็นชอบร่วมกันเพื่อคงความเสถียร ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนา และ 6 โครงการแลกเปลี่ยนเยาวชนและวัฒนธรรมไทย เวียดนามยังมีไม่มาก แต่มีความสำคัญต่อความสัมพันธ์ระยะยาว และคาดว่าจะมีการผลักดันมากขึ้นในโอกาสครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ไทยเวียดนามในปีหน้า ทั้งนี้พร้อมให้การสนับสนุนคณะกรรมาธิการต่างประเทศ หากประสงค์จะเดินทางไปศึกษาดูงาน โดยเฉพาะประเด็นโครงสร้าง การปกครองและความเป็นอยู่ของประชาชน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ YouTube ช่อง Senate Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ